โอเคครับคนดูสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ย ผมขอแนะนำเว็บนี้นะคนดู bew pakorn นั่นเองนะครับนะสำหรับเว็บนี้นั่นเองนะครับ มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้ปรับราคามาใหม่นะครับ โคตรถูกนะครับผมนะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับแบ็กแมนตึงๆนะครับ สามารถกรอกข้อมูลและสั่งซื้อได้เลยนะคนดูนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี map Anime Defender นะ มีตัวละครหลายๆ ตัวให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ อย่างเช่นโกโจซาโตรุตัวตึงนะครับผมมานอกจากนี้ก็ยังมี map Skibidi Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะครับผม บริการดีส่งไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ต้องร้านนี้นะครับ bew pakorn นะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมลูมิแอร์นะ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับเนาะ คลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะ เป็นตัวละครที่มีคนเนี่ยมีน้อยที่สุดในเกมนี้แล้วนะคนดูเนาะ ซึ่งมันคือตัวละครนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครใหม่นะคนดูในกล่องใหม่ล่าสุดนะ ก็เป็นกล่อง Robux นั่นเองนะคนดูเนาะ ก็คือเราจะต้องเติม Robux เพื่อจะได้เจ้าตัวละครพวกนี้มานั่นเองนะคนดูนะ ซึ่งเจ้าตัวละครนี้เนี่ยคือมีโอกาสได้เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนะ ซึ่งโอกาสออกเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับตัวละครนี้นะครับ มีคนมีทั้งหมดเนี่ย หกสิบ ตัวนะครับในเกมนะคนดู โคตรน้อยนะ มีแค่ หกสิบ คนในเกมเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับคนที่มีนะคนดูเนาะนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะคนดู ค่าวางเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน นะคนดูเนาะ แล้วก็มี damage เนี่ยอยู่ที่แสนสองนะ มีระยะอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ cooldown ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ มี ดี พี เอส เนี่ยอยู่ที่แสนสองนะครับคนดูเนาะ เห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวละครเสกมอนได้นะคนดูสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะ บอกเลยว่าตึงมากนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นั่นเองนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะ มาดูกันว่ามันจะเก่งไหมนะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมเนี่ยยังไงก็ขอขอบคุณพี่วิวกรมากนะครับสำหรับการให้ยืมตัวละครมารีวิวนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยโหดจริงนะคนดูเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวละครนี้เนี่ยจะตึงหรือเปล่านะคนดูเนาะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วเนาะ ก็ผมก็ได้ทำการวางตัวตังอะไรนิดหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะคนดู โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยนะคนดูนะครับนี่นะ เป็นวงสีเขียวนะ เดี๋ยวเราวางกันเลย นี่นะครับผม เป็นอ่ากระบองเพชรนะคนดู เป็นตัวกระบองเพชรนะ นี่ตบแบบนี้เลยตีปักปักปัก ไม่แน่ใจว่าเป็น Full แอล อี หรือเปล่านะคนดู แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Full แอล อี นะ นะครับ ไอ้วงเขียวๆเนี่ย ไอ้วงเขียวๆเนี่ยน่าจะเป็น Full แอล อี นะครับ อาจจะแหลกนิดหน่อยนะ ผมบอกเลยว่าเทจัดต่อยนะครับ มี cooldown เนี่ยอยู่ที่ สอง วินะคนดู แล้วก็มีระยะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคนดู มี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับ โห ตีแบบรัวๆนะคนดูนะ ปัก ปักโหตึงจัดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรตึงนะสำหรับตัวละครนี้เอฟเฟกต์ก็สวยมากนะคนดู แบบสวยจัดเลยนะไอ้เจ้ากระบองเพชรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราอัพกันเลยนะใช้ แปดพัน นะคนดูเนาะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอัพเป็นขั้นที่สองนะมือก็งอกมาเป็นสี่แขนนะคนดูเป็นสี่แขนนะครับเป็น four arm หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าใช่นะคนดูนะเรียบร้อยนะครับตีก็ปักปักปักนะคนดูนะโอ้โคตรตึงเลยว่ะ damage เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคนดูแล้วก็มีระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ cooldown สองนะคนดูเนาะ นะครับนี่ตี ตี damage แรงเอาเรื่องนะคนดูเนาะ สองหมื่นห้าพัน นะคนดูนะสลับ damage นั่นเองนะครับ ทุบนะครับทุบไปนะคนดูอัพขั้นต่อไปได้อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะคนดูนะสลับตัวละครนี้เนาะ โอเคครับตอนนี้ผมมี หมื่นสี่พัน แล้วนะคนดูเดี๋ยวเราลองอัพกันดูนะใช้ หมื่นสี่พัน นะคนดูเป็นขั้นที่สามนะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นขั้นที่สามแล้วนะคนดูเอฟเฟกต์ก็เหมือนจะสวยขึ้นนะ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ ห้าหมื่น นะคนดูนะครับแล้วก็มีระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคนดูเนาะแล้วก็มี cooldown อยู่ที่สองเหมือนเดิมนะคนดูเนาะนี่นะครับ damage เนี่ยแรงมากนะ นะครับผมบอกเลยว่าสำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวหลังเกมนะคนดูนะครับค่าอัพเนี่ยก็อัพแพงนิดหนึ่งนะนะครับเป็นตัวหลังเกมที่แบบว่าถ้าหลังเกมปุ๊บน่าจะโหดนะคนดูสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับแต่ต้นเกมเนี่ยมันแอบตีช้านิดนึงนะครับนะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมเนาะยังใช้ได้อยู่นะ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะ เดี๋ยวรออัพตังค์กันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาอัพขั้นสองหมื่นสี่กันเลยนะครับดูดิว่ามันจะตึงหรือเปล่านะคนดูโอเคครับคนดูตอนนี้ผมมีหมื่นสองหมื่นสี่แล้วนะคนดูนะเดี๋ยวเราจะอัพกันเลยนะครับเรียบร้อยนะครับโอ้โหอัพเต็มปุ๊บเทจัดเลยนะ cooldown เนี่ยเหลือหนึ่งวิเท่านั้นนะครับสำหรับ cooldown นะคนดูนะครับแล้วก็ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กันเลยทีเดียวนะสำหรับ damage นะคนดูโอ้โหโคตรตึงนะแบบตีรัวๆเลยนะคนดูแล้วก็ระยะอาระยะ Full แอล อี เนี่ยก็กว้างขึ้นด้วยนะคนดูเนาะเนี่ยระยะสีเขียวเนี่ยก็กว้างขึ้นด้วยนะโหไล่ตบรัวๆเลยอ่ะโหผมบอกเลยว่าเป็นตัวหลังเกมแบบแน่นอนนะคนดูอัพขั้นต่อไปเนี่ยสี่หมื่นนะคืออัพแพงจัดเลยนะคนดูเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นตัวหลังเกมนะหลังเกมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตึงแบบสุดๆเลยนะคนดูเนาะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับระยะอยู่ที่สามสิบห้านะ cooldown อยู่ที่หนึ่งวินะครับโอโอเคโอเคอยู่นะคนดูหนึ่งวินี่ใช้ได้อยู่นะถ้าฮะสองวินี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่หนึ่งวิเนี่ย เริ่มโอเคแล้วนะคนดูมอนเนี่ยเริ่มที่จะไม่หลุดแล้วเนาะแล้วก็วงก็กว้างขึ้นด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรตึง โอเคครับคนดูตอนนี้ผมมี สี่หมื่น แล้วนะเราจะมาอัพขั้นนี้กันนะครับเป็นขั้นที่ห้านะคนดูเนาะใช้ สี่หมื่น นั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอัพขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดู damage เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับ cooldown อยู่ที่หนึ่งเท่าเดิมนะระยะอยู่ที่สามสิบห้าเท่าเดิมนะครับเนาะบอกเลยว่าโคตรตึงอ๋อนี่ไงมันเสกกระบองเพชรมาแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือเสกกระบองเพชรออกมารอบข้างนะคนดูคล้ายๆไอตัวที่มันเป็นบล็อกนะคนดูไอบล็อกไอที่เป็นเป็นกล่องนะบอกเลยว่าตึงนะครับ damage กระบองเพชรเนี่ยอยู่ที่เอ่อล้านหนึ่งเหรอหนึ่งล้านนะคนดูสลับ damage กระบองเพชรนะโอ้โหโคตรตึงนะคนดูแม่งตึงจัดเลยอะตัวเนี้ยนะครับบอกเลยว่าตึงตึงตึงจริงๆนะคนดูนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับผมอยากให้มันวางข้างหน้าว่ะมันจะได้แบบว่า จะได้ดูตอนที่มันชนนะคนดูนะ ผมว่ามอนไม่น่าหลุดมาโดนกระบองเพชรชนแน่เลยนะครับมันน่าจะโหดเกินนะสำหรับกระบองเพชร บอกเลยว่าตึงนะคนดูสำหรับตัวละครนี้นะโอเคครับตอนนี้มอนก็ยังหลุดออกมาไม่ได้เลยนะคนดูบอกเลยว่าเจ้ากระบองเพชรเนี่ยโคตรโหดเลยนะคนดู โคตรตึงนะ damage แสนสองเลยนะคนดูนะครับตัวละครที่หายากที่สุดในเกมนะโคตรมีบุญตานะตอนนี้นะครับคนดูเนาะนะครับผมก็มีโคตรมีบุญเลยได้เล่นตัวละครนี้นะครับคนมีแค่หกสิบเองนะเพราะว่ามันเป็นตัว Robux นะคนดูคือแบบบางคนมันไม่ได้เติมไงอย่างผมผมก็ไม่ได้เติม Robux นะก็แบบไม่ค่อยได้เล่นตัวอะไรที่มันต้องเติมอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะ บอกเลยว่าตึงๆนะสามารถหาซื้อได้นะคนดูลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้านพี่ bew pakorn นั่นเองนะครับผม วางตัวเดียวเนี่ยรับจบหมดเลยนะคนดูแบบตัวละครเนี่ยไม่กล้าแบบ ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะเออเข้าใกล้ไม่ได้นะคนดูบอกเลยว่าตึงจัดนะไล่ทุบรัวๆนะเหมือนจะไม่โดน stun ด้วยหรือเปล่า นะครับผมผมผมยังไม่เห็นว่ามันจะโดน stun เลยนะคนดูนี่มาดูกันว่าจะโดนได้ไหมคนดู โดนกระบองเพชร กระบองเพชร ตุ๊บ พักอ้าวอ๋อเนี่ยเลื่อนรถไปเลยนะคนดูโดนกระบองเพชรตึงๆนะครับผมนึกว่ามันจะเรียกกระบองเพชรออกมานะแต่ไม่ใช่นะครับมันวางกระบองเพชรเนาะ กระบองเพชรเนี่ยเลือดเป็นล้านนะคนดูบอกเลยว่าโคตรตึงนะโอเคครับโดยรูนตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับนะบอกเลยว่าโหดจริงนะสำหรับตัวละครนี้นะครับคือเลือดไอกระบองเพชรที่มันเรียกออกมาเนี่ยเป็นล้านนะคนดูแล้ว damage เนี่ยโคตรตึงนะล้นเหลือเลยนะคนดูแสนสองนะแบบไล่ทุบรัวๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นั่นเองนะคนดูนะกระบองเพชรของเรานั่นเองนะครับเนาะใครอยากซื้อก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะร้านพี่ bew pakorn มีนั่นเองนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โหดมากจริงๆนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมไปละบ๊ายบาย